มาดู การส่งแขก เซตโปรแกรมครับ ทำโปรแกรมเสร็จแล้วป้อนกล้วยอาบน้ำเลี้ยงช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แขกส่วนหนึ่งก็รอที่รถตู้แล้วครับ กลุ่มนี้สิบห้าคนครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็เก็บภาพครับ ลูกค้าก็เก็บภาพแล้วก็ป้อนกล้วย ก็เป็นภาพที่ประทับใจครับ พังงาบ้านเราครับ ทุ่งเก้าหกพังงา Elephant Park ครับ ควานเจ้าของช้างให้ง่ายชีวิตครับ เท้าเปล่า ตะข้อมกไหว้ ชื่อคอยดูแล ความปลอดภัยระหว่างช้างกับลูกค้าครับ อีกคนหนึ่งหนังอยู่กับช้างครับ อยู่ใต้ศาลประกำ
ผู้ชายก็ไม่มีความกล้า แค่ถ่ายรูป
ผมว่าแค่ที่รอที่รถตู้อาจจะ บางคนอาจจะรำคาญก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า <laughs> นานพอสมควรครับ เวลาผ่านไปครับ ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับ แต่มากรุ๊ปเดียวกันไม่น่าจะมีปัญหาครับ
Margaret, Margaret, kato tästä sinne.
Yeah, you guys are both wearing white. I'm a little worried for you.
อย่าว่างก็เข้าทัวร์ครับ วันพระวันหยุด หมายก็ต้องทำครับ ก็ งานไม้ก็ส่วนหนึ่งก็ ซื้อเองครับ มีอุปกรณ์ เครื่องมือในการทำไม้เป็นของตัวเองครับ พวกเราที่มันจะง่ายครับมีแมคโคร มีเครื่องอุปกรณ์ ในการทำไม้เรียบร้อยครับแต่ว่าเนื่องจากจ้างเยอะเกินนะครับจ้างเยอะเกินในทีมงาน จำเป็นต้องลากจ้างไปด้วยครับนะครับ จำเป็นต้องลากจ้างไปด้วย นะครับเพราะว่า
ได้ครับได้
จ้าง ประมาณที่ทำงานอยู่ประมาณยี่สิบเชือกครับเพราะฉะนั้นไม้ที่เราซื้อเองไม่เพียงพอครับไม่เพียงพอถ้าเอาจ้าง หกเจ็ดเชือกเป็น สี่ห้าเชือกไปลากพร้อมกันนะครับมือโขนไม่ทันครับนะครับมือโขนไม่ทันครับนะครับ เพราะงั้นในการบริหารจัดการก็คือ ลากจ้างไปด้วยครับลากจ้างของโรงงานลากจ้างของ ทีมงานลากจ้างของ คนที่
แตกไทยมานี่มา
ช่วยดูแล
มา
ช้างให้เราได้ครับนะครับ
แตกไทยซ้อยคว้ามาคว้ามา คว้ามา มา
ธุรกิจการท่องเที่ยวก็ต้องเดินหน้าครับนะครับหยุดชักอยู่ไม่ได้ครับในเมื่อมีลูกค้า แล้วก็งานไม้ก็ต้องเดินครับ ก็ทั้งควานทั้ง ช้างทุกชีวิตมีขานะครับ มีขาแล้วคือมีความหมายสำหรับพวกเราครับ
Would you like me to take a photo of all of you with the elephant? Uh, I just need one camera, I guess.
Yeah, alright. Would you give the camera?
I just take that phone, yeah.
Okay.
Photo.
My hands are yeah. Kind of.
What's uh, what's photo? Cuba? Uh,
Yeah.
Kuva.
Okay.
Yeah.
What about Ekrak Slangminin?
I have no idea.
<laughs> All right, you guys can back up a little bit more. Yeah, there we go.
Uh-oh. Don't
All right.
Don't mess my face.
Awesome. Wonderful. All about the angle. Yep.
โอเคน่าจะเซ็ตโปรแกรมแล้วครับ น่าจะโอเคแล้วครับลูกค้าไม่ยากกลับครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขอกระพังปรึกษาครับ ก็ไม่ได้เอาออกมาเมื่อกี้อาบน้ำทำโปรแกรมเสร็จแล้วเอามาส่วนหนึ่งครับ
You only have one elephant, but they're like, yeah, I have one now. I'm like, okay. Yeah, the um, we've had some guests, but Still, you know, time
ดูครับพอรู้หน้าที่เขาไปแล้วครับ ไปแล้วครับเดินเป็นแถวครับดูครับ การจัดระเบียบชีวิตประจำวันของช้างครับ
Yeah, Choosy right there.
ดูครับไปแล้วครับ เมื่อเขาจะรู้นะครับว่า
Felix been with her for thirty years.
หมด การทำโปรแกรมดูครับดูครับ ดูครับไปแล้วครับ ดูครับ ดูครับสิ่งที่ถือไว้ไหมครับไม่ใช่มือเปล่าครับไม่เลี้ยงมือเปล่าครับ ไม่บอกไหว้ก็ตะข้อครับ การใช้อุปกรณ์ เราสามารถอย่างที่บอกกับอย่างที่เรียนเราสามารถอธิบายลูกค้าได้ครับใช้เพื่ออะไรครับ นะครับ
Okay, we have to
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
It was like
Yeah.
because we knew we we call it so last minute, like, hey, we are now,
Elephant, let's go. <laughs>
<laughs> we are now.
There's a small place.
โอเคครับ ส่งสาวๆเข้า เรือนโรงเรือนครับ
Yeah.
Yeah.
Really good.
Yeah.
Yeah, we'd love to have you guys back if you wanna like see how we keep
เป็นภาพที่งดงามครับ
at night or in the morning. Yeah. That's that's that was a popular one before COVID hit because I don't know any other place that does that. Take you to see how an elephant is kept overnight in the morning. So
โอเคสวัสดี ครับ
yeah, uh, bathrooms are right.